สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องหอมอยู่ที่เชียงตุงนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะใกล้ถึงเวลาที่เราจะออกไปทัวร์ในเชียงตุงกันแล้วนะคะ ก่อนที่จะออกไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้น้องหอมดีใจมากนะคะ คือได้รับของฝากจากอะไรนะ จากพี่อะไรนะ <laughs> พี่บีนะคะ เพราะว่าพี่บีนี่คือไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือเกาหลีเออญี่ปุ่นนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาและได้ของฝากให้น้องหอมด้วยนะคะ ให้กับน้องพลอยหอมด้วยนะคะ นี่เป็นการ์ตูนแบบนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าซื้อมาจากเกาหลีเลยนะคะ นี่ น่ารักจังเลยนะคะ ให้กับครูคำอีด้วยนะคะ พี่คำอีตอนนี้ยังไม่อยู่นะคะ ตอนนี้พี่คำอีออกไปทำเรื่องเอกสารในการที่ไปยื่นเรื่องเอกสารให้กับพี่เขาสองคนอยู่นะคะ และตอนนี้น้องหอมอยู่ในห้องคนเดียวนะคะ นี่ ได้ตุ๊กตาน่ารักจังเลยนะคะ นี่ <laughs> เหมือนเด็กน้อยตัวจริงเลยนะคะ นี่ ให้กับพี่ใหม่แล้วก็พี่คำอีแล้วก็ให้น้องหอมด้วย แล้วก็น้องพลอยหอมด้วยนะคะ มีของฝากเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเป็นการ์ตูนนะคะตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ สาวน้อยญี่ปุ่นนะคะ คือเป็นที่ห้อยกุญแจหรือว่าสามารถห้อยกับกระเป๋าเลยเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็มี <coughs> หมีตัวเล็กนะคะ นุ่มๆจังเลยนะคะ นี่นำจากญี่ปุ่นมานะคะ พี่เขาบอกว่าซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ โอ้ อันนี้คือราคาของเขาหรือเปล่านะคะ เห็นเขียนไว้ว่า 650 นะคะ อันนี้ก็คือ 650 เป็นเลขหรือว่าราคาไม่รู้นะคะ นี่ บอกเลยว่าตัวนุ่มๆน่ารักจังเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ อันนี้คือของฝากของน้องพลอยหอมนะคะ คือช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือตอนนี้คืออยู่ที่เชียงตุงอยู่นะคะ ถ้าน้องพลอยหอมมาด้วยคงดีใจนะคะ แต่ว่าไม่สามารถนะพาน้องพลอยหอมมาได้ เพราะว่าน้องพลอยหอมต้องเข้าโรงเรียนนั่นเองนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นหมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ซื้อมาจากญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ นุ่มๆจังเลยนะคะ แล้วก็มี อันนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> น่ารักจังเลยนะคะ แต่ยังไม่แกะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ถึงเจ้าตัวก่อน น้องพลอยหอมเห็นน่าจะดีใจมากๆนะคะ อันนี้คือของน้องพลอยหอมนะคะ แล้วก็ยังมีอีกยังไม่พอนะคะ ยังมีกระเป๋า นะคะ กระเป๋าหนังนะคะหนังแท้หรือเปล่านะคะ อันนี้น้องหอมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยใช้กระเป๋าหนังนะคะ พี่เขาบอกว่ากระเป๋าหนังนี้ที่บ้านพี่เขาเป็นคนผลิตขึ้นมาเองนะคะ ที่บ้านพี่เขาจัดทำหนังกระเป๋าหนังนะคะ นี่มาหลายตัวมากๆนะคะ นี่ เอามาให้ไม่ใช่ให้น้องหอมคนเดียวนะคะ เอาไปให้พี่นนท์นะคะ ครูนนท์แล้วก็ให้กับพี่ใหม่เชียงตุง น้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็ครูคำอีอีกนะคะ นี่หลายตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีด้วยนะคะ นี่ส่วนของน้องหอมก็คือเอาสีแดงนี้ไปเลยชอบนะคะ ชอบสีแดง <laughs> กระเป๋าหนังนะคะ สามารถใส่เงินแล้วก็พับได้นะคะนี่มีสองช่อเขาเรียกยังไงวะมีสองช่อเนาะ <laughs> ที่ใส่เงินนะคะ พี่เขาบอกว่าที่แรกน้องหอมคิดว่าอันนี้ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นด้วยหรอ ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าอันนี้คือพี่เขาทำที่บ้านนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พี่เขายังซื้อของกินมาอีก อันนี้เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าซื้อจากที่ไทย และตัวนี้ขนมนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ แต่เท่าที่สังเกตดูแล้วเหมือนจะเป็นหนังปลานะคะ เดี๋ยวลองกินดูดีกว่า ระหว่างที่พี่คำอียังไม่มานะคะ ขอแกะกินก่อนเลยนะคะ อันนี้มีชื่อหนังปลาแซลมอนอุ้ยหนังปลาแซลมอนนะคะ มาเลย แกะกินก่อนคุณคำอีแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาซื้อมาฝากน้องหอมกับพี่คำอีให้กินด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราสองคนพักอยู่ห้องเดียวกันนะคะ นี่หนังปลา อืม อืม อร่อย กรอบ อร่อย แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยว รสชาติต้มยำ ต้มยำ อร่อย อร่อย อีกรสหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่คือ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้คือ ไม่มีภาษาไทย ไม่รู้จักชื่อ พี่เขาบอกว่าซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นหนังปลาเช่นกันนะคะ พี่เขาน่าจะชอบกินนะคะ พี่บีนะคะ น่าจะชอบกินเลยอยากให้น้องหอมกับพี่คำอีได้ลองชิมว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็พี่บีเขานะคะ เห็นได้ข่าวว่าพี่เขาเป็นเชฟด้วยนะคะ พี่คำอีมาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ใช่นะคะ นี่ห้องคนอื่น ทีแรกคิดว่าห้องเราเพราะว่าเสียงเคาะมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แหละรีวิวของนิดนึง เพราะว่าได้รับของฝากจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ดีใจนะคะ ก็เดี๋ยวรอพี่คำอีมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปทัวร์ในเชียงตุงกันนะคะ รอติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวกันไหน แล้วก็จะไปกินอะไรทำอะไรที่ไหนในเชียงตุงบ้างนะคะ น้องหอมเชื่อว่าทริปนี้ที่มาเที่ยวเชียงตุงกับพี่ๆสองคนนะคะ สนุกแน่นอน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพี่เขาด้วยและอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอีกมากมายที่น้องหอมเองก็ไม่ค่อยได้เที่ยวในเชียงตุงนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้นะคะ ก็จะมาเที่ยวร่วมกับพี่ๆพี่หนุ่มกับพี่บีเลยนะคะ ก็รอติดตามชมจนจบคลิปกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะลงมาจากด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ที่เชียงในตัวเมืองเชียงตุงกันนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปกันที่ไหนบ้างนะคะ ไปค่ะตอนนี้ออกเดินทางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถกัน วันนี้เราจะนั่งรถไฮแจ็คในการเดินทางไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงตุงนะคะ ไปพี่ขมีคันไหน คันนี้อ่ะรถไฮแจ็คนะคะ ขึ้นรถไฮแจ็คในการไปเที่ยวเชียงตุง ขึ้นก่อนเลยค่ะ
พี่อยากนั่งข้างหน้าไหม
ไม่ฮะนั่งข้างหลังครับ
พี่ขึ้นกันเลย
โอเค
<laughs>
ได้ไหมครับขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้สบายสบาย นี่จะไป
ได้ค่ะได้
สองค่ำ
ตอนนี้ออกเดินทางกันแล้วนะคะ พี่คามีจะไปไหนกันเนี่ย
ค่ะ เราจะไปทำบุญก่อน
จะพาพี่หนุ่มกับพี่บีไปทำบุญก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้นั่งชิวๆเนี่ยเรานั่งอุ้ย
ทำบุญก่อน อุ้ยจุ
โอ้โห
คุณลุง
นั่งรถไฮแจ็คนะคะนั่งรถไฮแจ็ค <laughs> ที่ไทยมีรถแบบนี้ไหมคะ
ทำบุญไปเจ็บ
มีครับมี
อ๋อที่ไทยเรียกรถแบบ
มี
เรา
มี
เขาเรียกซูบารุ
เรียกรถ
ซูบูรุ
เรา เป็นรถสองแถวอ่ะ
อ่า
คือถ้าพูดง่ายคือรถสองแถวคือนั่งสองแถว
เนาะ
อ๋อ
คือมันมีแถวนั่ง
มี
คน
เขาจะ
แถวกลางอีกอ๋อ
ไทยก็จะเรียกรถสองแถวแล้ว
อ่า เราเรียก
อ๋อ
เขาเรียกไอ้เรียกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ
มันจะมีไอ้รถกระป๋อ
ไอ้ กระป๋อ
<laughs> รถกระ
รถ
รถ
ป๋อ
กระป๋อเออ
กระป๋อ น่าจะสั้นๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
เหมือนกัน
แต่ที่นี่จะเรียกว่ารถไฮแจ็คเนาะ
ก็เหมือนกัน
รถไฮ
อืม
ไม่ไฮแจ็คนี่เป็นภาษาอะไรอะภาษาพม่าเหรอ
แจ็ค เป็นชื่อรถเนี่ยค่ะมันติดอยู่ตรงนั้นไฮ
ชื่อรถนี่เหรอ
อ้าวเหรอ
แจ็ค
เขาเขียนว่าไฮแจ็คเลยเหรอ
อ๋อ
เออที่เราแบบ
เลย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นตัวหนังสืออังกฤษเลยว่าไฮแจ็ค
เออ
เขาก็เรียก
อ๋อ
อ๋อไฮเจ็ตมันเป็น
ตาม
ไฮ
มัน
ไฮเจ็ต
เจ็ต
ไฮเจ็ต
มันเป็นอาจจะเป็นรุ่นของรถ
รุ่นรถ
รุ่นรถนะ
ชื่อรุ่นของรถ
ชื่อรุ่นของรถ
รุ่น
อ๋อค่ะ
อ่า
ของรถ
<laughs> สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
ปกติมานั่งอีกแบบวันนี้มานั่งไฮแจ็คนี่คือได้สูบลมบรรยากาศธรรมชาติด้วย
ใช่ใช่ใช่
นั่งรถตู้บ่อยๆก็คือสูบแต่แอร์มันอากาศไม่ค่อยดีนะคะ
ใช่ใช่
อ่า
สูบบรรยากาศธรรมชาตินี่แหละดีแล้ววันนี้นะคะ
ตอนแรกนี่จะมา
เดี๋ยวเราดูกันเราจะไปวัดไหนอย่างแรกแห่งแรกตรงไหนไม่รู้เราติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แล้วนะคะ ที่พมีตรงนี้มีชื่อว่าอะไรวัดอะไรนะ
วัด พระธาตุหลวงจอมคำ
อ๋อวัดจอมคำวัดพระธาตุหลวงจอมคำ
วัดจอมคำ วัด
อันนี้ใช่พระธาตุที่เราอยู่ฝั่งหนองตุงแล้วก็มองเห็นขึ้นมาไหม
ใช่แล้ว
ที่เขาถ่ายรูปกันที่มีพระธาตุสีเหลืองติดอ่ะอันนี้เหรอ
ใช่
ว้าว
เดี๋ยวถ้าเราอยู่ที่หนองตุงแล้ว
<laughs> นี่
<coughs> พระธาตุนี้จะไปสะท้อนอยู่ที่
นี่นะคะ
หนองน้ำ
หนองตุง
หนองตุง
หนองตุงเลยนะคะ
ค่ะ
พระธาตุนี้นะคะ ที่ใครๆที่มาแล้วก็เห็นว่า เวลาถ่ายหนองน้ำนะคะ ที่ติดกับพระธาตุสีเหลืองนะคะ เป็นที่นี่เลย
พระธาตุจอมคำค่ะ
โอ้พระธาตุจอมคำ
สร้างนานหรือยัง
สร้างนานแล้วค่ะ
น่าจะเป็นเก่าแก่ไหมอ่ะ
สร้างตั้งแต่
อ่า
2,400กว่าปี
อ่า
2,410 ปีมั้ง
ค่ะ
กี่ปีแล้วอ่ะประมาณอ๋อ
อืม
2,000
2,000กว่าปีเหรอ
2,000 กว่า
2,420 ปี
อันนี้นะ โอ้สวยนะคะสวยสมชื่อจริงๆเลยนะคะ
โอ้โหถ้า
พี่คำอีบอกว่าพระธาตุนี้สร้างมานี่คือมีประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วนะคะก็จะมีรอยแตกร้าวนิดนึงนะคะแล้วก็เขาก็จะเริ่ม ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆขึ้นเหมือนเดิมนะคะ สวย
อ๋อมี
ดูจากพระพุทธรูปนะคะก็ดูเหมือนเป็นพระไทยเลยนะคะเพราะว่าพระอะไรอ่ะพระพม่ากับพระไทยมันแตกต่างกันนะคะแต่ว่าดูจากรูปปั้นของพระพุทธรูปแล้วเหมือนเป็นพระไทยนะคะเอ้ยไม่ใช่รูปปั้นพระพุทธรูปไทยนะคะ
ตัวงูนี่
เดี๋ยวไปดูพี่คำอีเล่าดีกว่า
สามจอม
เพราะว่าน้องหอมยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
เฉียงก็หมู่บ้าน
เออ
พี่คำอี
สวย
เนี่ยเป็นพระพุทธรูปไทยไหมอ่ะใช่พระไทยไหม ขอ
เป็นพระไทยค่ะ
เหรอ
ถวายเนาะ
วิว
เป็นพระไทยใช่ไหมเพราะว่าดูจากรูปปั้นพระพุทธรูปแบบมันเป็นแบบทรงแบบพระไทย
อ่า ตรงล้านนา
ล้านนาเหรอคะ
ไทย
เออ
คนไทยเอามาถวายนะ
เหมือนที่ เคยเห็นในวัดไทยอะค่ะเพราะว่าพระพุทธรูปจะเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าที่พม่าเรามันจะแตกต่างแบบนี้เนาะไม่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่
เหมือนกัน
อ่า
พระพม่าก็
ก็พม่าก็จะอีก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรอีกปางหนึ่ง
อืม หน้าตาจะแตกต่างกันนะคะ
ใช่ครับ
<laughs>
เขียนชื่อไว้ตรงนั้นตรงนั้นก็เป็นภาษาไทยคนไทยเอามาถวาย
พี่คำอีบอกว่าอะไรคนไทยเขามาขายอ๋อ
เออ
คนไทยเขามาถวายเหรอ
น่าจะใช่นะมีภาษาไทยมันเขียนชื่อไว้ตรงนี้
ใช่ไหม ชื่อของพระพุทธรูปแต่ละรูปปั้น
นายอะไรเนี่ยเขียนชื่อไว้
อ๋อถวายอ๋อถวายตัว
อ๋อคนไทยมา
ไทยเอามา
ตัวพระ
ถวาย
ถวาย
เออ
อ๋อคนไทยมาถวายโหหลายรูปมันหลายรูปมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ คนไทยส่วนใหญ่มากัน อังคณา
ตอนนี้นะคะพี่คำอีก็พาเข้ามาด้านในของวัดนะคะ วัดพระธาตุจอมคำนะคะอันนี้จะเป็นส่วนข้างในวัดนะคะที่มีพระพุทธรูปเยอะมากนะคะบอกเลยว่าน้องหอมเองก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ โอ้โหพระพุทธรูปเรียงข้างหน้าเยอะเลยนะคะ โอ้ สวยนะคะ รูปปั้นของพระพุทธรูปแต่ละรูปสวยมากเลยนะคะ เพราะน้องหอมเองก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ โอ้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็คือ อันนี้อะไรอะไม่มีชื่ออะ ไม่มีคนนะคะก็ถ้าไม่ใช่วันพระก็อาจจะไม่มีคนนะคะเงียบๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
จะมีฤาษีสี่องค์
ครับ
มาละวายน้ำออกให้แห้งแล้วจะกลับเป็นบ้านืเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง
อ ม อ่าสงบ อื
ครับ
ม
แล้ว
อันนี้ประวัติศาสตร์นะ
ถ้าพระพุทธ <coughs> พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้ว150 ปีค่ะ
ครับ
แล้วก็มีฤาษีสี่องค์
อืมอืม
มาจากทิศเหนือ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
มาจากเมืองจีนนะ
ออกมาจากเมืองจีน
อืม
ค่ะแล้วก็ <coughs> มี มีชื่อว่าธงคฤาษี
อืมตุงคาฤาษี
ธงคฤาษี
อืมฮึ
ธงคฤาษีนี่ได้เอาไม้เท้าอธิษฐานว่าถ้าหนองน้ำตะมิหลาบลูกนี้จะแห้งแล้วก็จะกลับเป็นบ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
อืม
ขอให้หนองนี้แห้งแล้วก็เหลือแต่หนองสระเล็กๆอยู่ที่กลางเมืองอย่างนี้
แห้ง
อืมอืม
ค่ะ ไว้เอาไม้เท้าอธิษฐานแบบนี้แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ขีดร่องระบายน้ำไปทางทิศเหนือ
อืม
อืม
ใช้เวลาเป็น7 ปี 7 เดือน
อื
แล้วก็น้ำก็
7 ปี 7
มท่วม
แห้ง
อื
เจ็ดวันเจ็ดตก7
ม
วัน 7 คืนระบาย7 ปี 7 เดือน
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้อง
อ๋อแล้วก็เลยเหลือแค่หนองตุงเนี่ยเหรอ
ค่ะ แล้วก็
อืม
น้ำก็แห้งแล้วก็เหลือแต่หนองสระเล็กๆอยู่ที่ กลางเมืองเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เรา
อ๋อ
ก็คือ
เรียกหนองตึง
ก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
หนองตุง
หนองตุง
เอาหนอง
แล้วชื
อ
ตุง
อืม
ืม
่อพอฤาษีระบายน้ำออกให้แห้งแล้ว นักสองตัวพี่น้องก็เอาเส้นเกศามอบให้ฤาษีฤาษีก็เอามาบรรจุไว้ที่พระธาตุหลวงจอมคำ
อืม
อืม
จอมคำก็ที่นี่ใช่ไหม
จอมคำพระธาตุหลวงจอมคำ
อ๋อพระธาตุเมื่อกี้ข้างนอกใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็
พระธาตุหลวง
ชื่อก็ชื่อตามฤาษีนะ
อ่าฮะ
หนองตุง
อืม
อืมอืมอืม
เป็นหนองตะมิหลาบก็ชื่อตาม ฤาษีว่าหนองตุงเมืองก็ชื่อ
ครับ
อืม
ตามของฤาษีว่าเมืองเชียงตุง
อื
เมื่อก่อนนี้เมืองเชียงตุงก็มีหลายชื่อนะคะเมืองตะมิหลาบเมืองตุงกาปูรีเมืองอองปูแบบนี้ค่ะ
ม อืมอืม
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ก็ชื่อตามของฤาษีว่าเมืองเชียงตุง
ครับ อื ม
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราออกจากวัดกันแล้วนะคะ วัดที่นี่นะคะพี่คำอีบอกว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ
เรายังไม่หิวใช่ไหมคะ ไม่หิว
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ได้มาเยี่ยมชมเชียงตุงนะคะ
เดี๋ยวเราไปทำบุญก่อน
ก็สามารถมาไหว้กราบมาไหว้สากันได้นะคะ พี่คำอีก็อาจเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของวัดให้ฟังอยู่นะคะ แต่ว่าน้องหอมเองอาจจะถ่ายไม่ได้ทุกขั้นตอนนะคะ
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกันไหนต่อนะคะ เราติดตามชมกันอีกนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็ได้มาถึงวัดแห่งที่2ของในคลิปนี้นะคะ ก็คือมากันที่วัดอินนะคะ วัดอิน ดูตึกด้านหลังของน้องหอมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ พี่คำอีบอกว่า ตึกด้านหลังนี้นะคะ เป็นสมัยก่อนตั้งแต่ กี่ร้อยปีไม่แน่ใจนะคะ พี่คำอีบอกว่าเป็นสมัยอังกฤษที่เขามาสร้างไว้นะคะ อันนี้ก็คือยังเป็นดั้งเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาก็คือจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็จะมาดูอันนี้นะคะ เพราะว่า เป็นมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนั่นเองนะคะ ตั้งแต่สมัยอังกฤษแล้วนะคะ นี่บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ บอกเลยว่ามาที่วัดนี้คนเยอะมากเลยนะคะนี่ คนเยอะมาก ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในวัดกันนะคะ เพราะว่าข้างในวัดนะคะ เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปนะคะ เยอะมากนะคะ พระพุทธเจ้า พระพุทธรูปพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ของในวัดอินนะคะ ในวัดอิน โอ้ พระพุทธรูปใหญ่จังเลย อุ๊ยแต่อันนี้พระพุทธรูปตรงนี้แปลกดีนะคะ พี่คามี ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนนะคะ
ก็วัดอิน
ครับ
วัดป่าเผียวเมื่อก่อนนี่หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยไม้ไผ่ไม้เผียว
อ๋อเขาเรียกไม้เผียวอ๋อครับ
ไม้ไผ่ก็คือไม้เผียว
ครับ
แล้วก็
อืม
ชาวบ้านเขาก็สร้างวัด
อือฮึ
แล้วก็ <coughs> มี ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งอยากสร้างพระพุทธรูปถวายอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
พอเขาสร้างแล้วก็ <coughs> สร้างยังไงก็ไม่เสร็จถ้า จากหน้าพระขึ้นไปนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็เขาก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยสร้างอย่างเนี้ยค่ะ
ให้เสร็จ
แล้วก็เวลานั้นมีผู้เฒ่าคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เข้าวัดมา
อืม ครับ
แล้วก็ขึ้นไปที่ก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็เกิดแผ่นดินไหว3 ครั้ง
โอ้
อืม
แล้วก็ ชาวบ้านเขาก็ไม่ทันได้ถามว่าผู้เฒ่าคนนั้นมาจากไหนอยู่ที่ไหนอย่างเนี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็พอถึงตอนเย็น <coughs> ช่างเขาก็กลับไปบ้านกันหมดแล้วก็ พอถึงพรุ่งนี้เช้ามาแล้วก็เย็นก็เอาที่กดน้ำเข้ามาในวัดแล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็เณรก็ไปบอกเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ให้ชาวบ้านเขาตามหาผู้เฒ่าคนนั้นผู้เฒ่าคนนั้นก็หาที่ไหนก็ไม่เจออย่างเนี้ยเขาก็เชื่อกันว่า
ครับ
พระอินทร์มาช่วยสร้าง
อ
อายุ 600 กว่าปีแล้วค่ะ
ืม 600กว่าปีแล้ว
ค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะ
อืม
600กว่าปี
600 กว่าปีแล้ว
โอ้
แล้วก็เมื่อก่อนนี้เชื่อกันว่าพระอินทร์มาช่วยสร้าง
โอเค พระอินทร์มาช่วยสร้างอ๋อ
อืม
หลังบทนี้
ค่ะวัดเมื่อกี้ที่เราไปมานะคะลุงที่อยู่ในวัดเขาบอกว่าเสนอให้มาที่วัดอินตรงนี้นะคะเพราะว่ามีพระพุทธรูปเยอะมากนะคะเป็นร้อยองค์เขาเรียก ยังไงอะพระพุทธรูปเป็นร้อยรูปอะไรอย่างงี้นะคะเยอะนะคะ เขาบอกว่าด้านหลังก็มีเยอะนะคะเดี๋ยวลองเดินไปดูไม่รู้ว่าผู้หญิงเดินไปได้ไหม นะคะผู้หญิงนี่คือมาดูได้ใช่ไหมพี่มาได้ใช่ไหม
ดูได้
โอ้ สวยมาก
โอ้ สวย
โอ้
อืม
โอ้โฮพระพุทธรูปเยอะมากนะคะ
ครับ
โอ้โฮหน้าตาก็จะดูแตกต่างกันไปนะคะแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ โอ้โฮ ดูเยอะๆนี่คือรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคะเนี่ย <chuckles> เมื่อกี้มีลุงท่านหนึ่งบอกนะคะว่าวัดที่นี่นะคะเป็นวัดอินนะคะที่มีพระพุทธรูปเยอะสุดในเชียงตุงเลยนะคะมีเป็นร้อยๆองค์เลยนะคะร้อยๆรูปเลยนะคะ
เมื่อก่อนนี้เจดีย์ก็อยู่ข้างนอกเนาะ
มีข้างในอีกนะคะ
ครับ
โอ้
ดูไม้
ถึงนู้นเลยนะคะแต่ไม่กล้าเดินไปนะคะเพราะว่า
ดูไม้
ตรงผาผนังนี้จะเป็นด้านหลังของพระพุทธรูปใหญ่ๆเลยนะคะ
เก่านะ
นักบัวทิพย์ก็มี
พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปใหญ่นะเอาไปได้เหรอ
อืม
ทิพย์
เอาไปไปไป ที่แรกไม่กล้าเข้าไป มีรูปปั้นของพระพุทธรูปเยอะเลยนะคะ
นี่สุดสถาน ทำเชียงตุงนะ
น้ำบ่อทิพย์นะคะน้ำบ่อทิพย์
น้ำบ่อทิพย์ ไหน อ๋อนี่เหรอ
เขาบอกว่าผู้หญิงห้ามตัก
อ๋อ
น้ำ
อะไรนะผู้
สมัย
บ่อแห้ง
หญิงห้าม
ก่อน
แล้ว
ตักเหรอ
อืม
น้ำบ่อแห้งแล้ว
แห้งแล้วอ่ะ
อืม
อุ้ย
ไม่มีน้ำ
อาจจะ
น้ำบ่อทิพย์ไม่มีน้ำแล้ว
อืม
เมื่อก่อน
นะคะนี่
อาจจะการเวลา
นี่ มีน้ำแล้วก็ถ้า
ครับ
ปด
Holy water
ห้ามผู้หญิงตัก
Holy well
ห้ามผู้หญิงตักน้ำ
น้ำอ๋อ ห้ามผู้หญิงตักน้ำนะคะ
นะ
มีอยู่คู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงมา
เฮียนม Holy water
บ่อน้ำ ทิพย์
ยาวนาน
Holy well
นี่นะคะด้านหลังนี้ก็มีพระพุทธรูปเหมือนกันนะคะ
Holy
เยอะจริงๆนะคะ
คือผู้หญิง
ไม่ว่าจะองค์เล็กองค์ใหญ่มีหมดเลยนะคะนี่
มีความเชื่อ
สวย พระพุทธรูปหน้าตาแต่ละรูปก็คือแตกต่างกันนะคะไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ลูกนา
ตอนนี้นะคะน้องหอมเองมาอยู่กันที่โบสถ์นะคะโบสถ์ใหญ่สุดในเชียงตุงนะคะเป็นโบสถ์หลวงเลยโบสถ์ใหญ่เลยนะคะที่ท่าเดื่อนะคะนานๆทีนึงเวลามีงานมีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ
ปฏิมา
จะมากันที่นี่เช่นกันนะคะ
รถอะไร
สถานที่ตรงนี้กว้างนะคะเป็น
ปฏิมาเนี่ย
เขาเรียก
ปฏิมา
ถ้าเป็นไทยใหญ่ภาษาไทยใหญ่เขาก็จะเรียกว่า จ้องซูต้องหลงนะคะจ้องซูต้องหลงก็เหมือนว่า โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะแล้วก็ เขาเรียกยังไงอ่ะจะพูดยังไงดีอธิบายไม่ค่อยถูกนะคะอันนี้คือสถานที่กว้างนะคะแล้วก็จะมีเด็กๆน้องๆที่มาอยู่กับ ทางโบสถ์เยอะแยะเลยนะคะที่รับเลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นสถานที่อันนี้เป็นที่พักของ บาทหลวงอย่างนี้นะคะสถานที่ที่พักนะคะ แล้วก็ที่ข้างๆที่เหลือก็ใช่หมดเลยนะคะส่วนโบสถ์นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้น้องหอมก็เคยมาเข้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยมาเชียงตุงหลายรอบนะคะก็ยังไม่เคยมาถ่าย โบสถ์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงให้ชมเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนนั้นจะมีแต่คนนับถือ พุทธนะคะก็เลยไม่เคยได้เข้าโบสถ์กันนะคะนี่ด้านหน้าคือจะเป็นโบสถ์ที่เข้าไปทำพิธีหรือมิสซาที่ด้านไหนนะคะโบสถ์อยู่ด้านหน้านะคะนี่นะคะจะให้พี่เพื่อนพี่ๆทุกคนได้เห็นกันชัดๆนะคะอันนี้คือเป็นโบสถ์หลวงนะคะโบสถ์หลวงของเชียงตุงนะคะอันนี้คือเป็นหน้าของโบสถ์เลยนะคะหน้าทางเข้านะคะส่วนด้านล่างนี่คือจะเป็นรูปปั้นของพระแม่มารีนะคะอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ส่วนด้านบนก็เป็นรูปของ พระเยซูนั่นเองนะคะจะอยู่ข้างหน้าทางเข้าโบสถ์เลยนะคะบอกเลยว่าวิวตรงนี้สวยมากนะคะถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์คาทอลิกนะคะก็สามารถ มากราบไหว้ได้นะคะนี่สวยมากเลยนะคะ มีโบสถ์นี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยอังกฤษแล้วนะคะอันนี้คือเป็นโบสถ์หลวงของในจังหวัดเชียงตุงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวทั้งวัดและก็โบสถ์มานะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้องตุ้งนะคะตอนนี้เป็นช่วงยามเย็นแล้วนะคะเรามาหากินของกินกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะเพราะว่ากินตั้งแต่ที่เมืองพะยาดมาแล้วนะคะกินข้าวฟืนถั่วแค่นิดเดียวนะคะตอนนี้ก็เริ่มที่จะหิวแล้วนะคะก็วันนี้มากินอาหาร ที่เชียงตุงกันนะคะ พี่คำอีนะคะ
กินมันไหม
พาน้องหอมนะคะกับพี่หนุ่ม
อ่า
พี่บีนะคะ มากินปิ้งย่างที่ฝั่งหนองตุงนะคะ ซึ่ง มีลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นที่เป็น
หมูแบบนี้เอาไหมกินไหม
คนเชียงตุงเขาทำเองเลยนะคะ
เอาไม่เอา
แล้วก็มี
เนื้อแบบนี้ไม่กินนะ
อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
สั่งอะไรนะ
นี่นะคะจะเป็นหน้าร้านนะคะหน้าร้านเล็กๆแถวแถวหนองตุงนะคะ
บะหมี่ยำ สู้
นี่หนองตุงจะดูอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ช่วงยามเย็นก็คือจะมีแต่ของกินที่เขาออกมาเที่ยวหากินของกินกันนะคะ
ข้าวก็ร้านกาแฟเนี่ย
ก็ตอนนี้
กินอันนี้เหมือนออเดิร์ฟ
มากินของกิน
นะ เหมือนออเดิร์ฟก่อน
ก่อนรองท้องก่อนนะคะ
แล้วก็ไป
เดี๋ยวไปกินในโต๊ะ
แน่ว่าจะไปกินหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ
อ่ะ พูดง่ายอย่างนี้เราก็กินไปเรื่อย
อ่ะ ให้เขาคุยประชุมกันก่อน
กินนิดๆหน่อยๆ
<laughs> อย่างละ
ไปตรงนู้นก็
อ๋อเดี๋ยวจะ
นิดอย่างละหน่อย
พาไปกินหมูจุ่มตรงนั้นอีก
อ่าได้
หมูเสร็จ
อ่า
อ่า
กูกับผีครบแน่เลย
อ่า
ค่ะ
เอา
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึงคนทาน
เอาแบบ หลายๆที่
เดี๋ยว
ค่ะ
มากับพี่หมีนี่เขา
โอเค ไปเราไปนั่งในร้านเลยไหม
สายกิน
ครับ
<laughs>
อ่า
ไปอันนี้คือในร้านของเขานะคะ
เอ๊ะแล้ว ลุง เขาเออลุง
ในร้านเล็กๆนะคะ
ให้ลุงเขามากินด้วย
ให้มาทานมาทานนะครับ
เออเออเออ
ร้านที่ติดกับหนองตุงเลยนะคะ
มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
อ่า
เส้นหมี
ก็คือแห้ง
่
นี่
หมี่ของเชียงตุงนะคะเส้นหมี่
อืม แห้ง
หมี่แห้ง อันนี้คือหมี่แห้ง
อือฮึ ครับ
น้องหอมกินหมี่น้ำนี่
แห้ง อืมโอ้ยดูน่ากินนะ
น่ากินมากเลย
นะคะ
ตอนนี้ท้องกำลัง
อันนี้ต้อง
ลูกชิ้น
ร้องนะคะ
ลูกชิ้นเล็ก
ลูกชิ้น เล็ก
ลูกชิ้นนี่คือเขาทำเองนะคะ
ๆอะไรฮะ
ๆปิ้งย่างก็มา
ใช่ค่ะ
ปั้นปั้นด้วยมือ
แล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนพรุ่งนี้เราไปกินในตลาดกัน
อืม
ลูกชิ้นทุบ
อืมอ๋อ
ที่เขาทุบแล้วก็ปั้นปั้นให้มันเป็นลูกชิ้นนะคะ
ทุบใช่ไหม ทุบ อื
ใช่
ม เออ
โอ้อันนี้ปิ้งย่างมาล่า
หม่าล่า
ทาพริกนิดนึง
น่ากินนะ
น่ากินหมดเลย
นี่ใส่
น่ากินน่ากินน่ากิน
จางนะคะตรงนี้ก็ต้องใส่น้ำจางนิดนึง
ครับ อ๋อต้องใส่น้ำจาง
เครื่องปรุงเหมือน
ค่ะ
เหมือนกัน
กันหมดเลยค่ะ
ต้องปรุงเหมือนกัน
ครับ อืม
จาง
น้ำจังก็เหมือนซีอิ๊วนะ
ซีอิ๊วใช่ค่ะ
ใส่
อืม
ซีอิ๊ว
น้ำปลานิดนึง
ครับ อืม ครับ
ก็พริกมะนาว
น้ำจาง อ๋อบีบมะนาวอ๋อก็ยำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยำแล้วก็น้ำซุปตามด้วยน้ำซุป
อ่า ทำด้วยน้ำซุปหมายถึงใส่
เนี่ยค่ะซดไม่ใช่ค่ะซด
อ๋อ ทานแห้ง
ใช่ค่ะ
เออหมูสั่งแห้งก็
แล้วก็กินในนี่อ่
ใช่ค่ะ
หมูก็เป็นเหมือน
าก็เหมือนกรุงเทพอะ
เราแหละบ้านเรา
ก็
ค่ะ
เหมือนเรา
พี่ใส่พริกน้ำตาลนะคะ
ครับครับอืม
เดี๋ยวนะ
มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ
อร่อยดี
มากินหมี่เหลืองไปด้วยกันนะคะหมี่เหลืองเชียงตุงกับที่ไทยนะคะ
อร่อย
จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ได้มาเที่ยวเชียงตุงก็สามารถแวะมากินได้นะคะ เพราะว่าร้านหมี่เหลืองนี้นะคะ จะติดใกล้กับหนองตุงเลยนะคะ ช่วงยามเย็นก็บรรยากาศดีมากนะคะ เส้นหมี่เหลืองของเขาก็จะนุ่มๆเหนียวๆนะคะ แล้วก็บวกกับทั้งน้องหอมหิวข้าวนะคะ พอดีเลยนะคะ กินบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ มาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ
ใส่นิ้ว
อร่อยดี
ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองเกี๊ยวหมี่เหลืองกันเสร็จนะคะ ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่งมาถึงห้องนะคะ บอกเลยว่าอากาศข้างนอกนะคะ หนาวเย็นเลยนะคะนี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าหนาวจนสั่นขนาดนั้นนะคะ แต่อากาศมันเย็นเย็นกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเรานั่งรถด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าไปหลายที่มากๆเลยนะคะพี่ทุกคน แล้วก็วันนี้ก็อิ่มมากๆนะคะ น้องหอมกะว่าจะเริ่มลดหุ่นสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ตุ้ยนุ่ยขึ้นเยอะมากนะคะ <laughs> ว่าจะเริ่มลดหุ่นสักหน่อยนะคะ แต่ว่า มาครั้งนี้คือเพิ่งเริ่มลดหุ่นไปแค่2วันนะคะ เริ่ม ลดแค่2วัน ตอนนี้พี่เขาพามาเที่ยวกินอีกแล้วนะคะ กินยามกลางคืนอีกแล้วนะคะ ก็มาเพิ่มน้ำหนักกันอีกนะคะ <laughs> ว่าจะลดคงไม่ได้ลดแล้วนะคะพี่ทุกคน <laughs> โอเคนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมเองก็ขอฝากพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากไปหลายที่หลายครั้งมากๆเลยนะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนนะคะ ติดตามชมดูในคลิปหน้านะคะว่าจะไปกันที่ไหนต่อนะคะ บอกเลยว่ามาเชียงตุงในครั้งนี้มาหลายวันจริงๆนะคะ ก็อาจจะมีคลิปยาวๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็จะมีอีกหลากหลายคอนเทนต์มากๆที่จะได้ชมกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็รอติดตามชมทุกๆคลิปด้วยนะคะ ที่มาเที่ยวเชียงตุงกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ